ตอนที่ผมเริ่มต้น ผมก็เหมือนใครหลายคนครับ ไม่มีความรู้ ไม่มีเงินทุน เดินไปข้างหน้าแบบไม่รู้ว่าจะพลาดตรงไหนบ้าง มันเจ็บปวดนะ เวลาที่เรารู้สึกว่าตัวเองอยากทำแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ผมเองก็เคยเจ็บตรงนั้นมาแล้ว แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน เมื่อผมได้เจอวิชาฟลิปบ้าน เพราะคำว่าฟลิปแปลตรงตัวว่า การพลิก แต่สำหรับผมมันหมายถึงการพลิกแพลงชีวิต การใช้ความรู้และวิธีคิด พลิกจากศูนย์ไปสู่การสร้างกำไรที่จับต้องได้ ผมจึงสามารถทำกำไรได้จริง แม้ไม่มีทุนของตัวเองเลยก็ตาม นี่คือสิ่งที่เปิดประตูใหม่ในชีวิตผม และนี่คือความจริง ความรู้นี้ไม่มีใครสอน เพราะส่วนใหญ่เขาเองก็ไม่รู้ และถ้าเขารู้ก็ไม่ยอมบอกคุณง่ายๆ แต่วิชานี้สำคัญมาก โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นนายหน้า เพราะถ้าคุณหยุดอยู่แค่การเป็นนายหน้า คุณก็จะได้แต่ค่าคอมมิชชั่นก้อนเล็กๆ แต่ถ้าคุณมีวิชาฟลิปอยู่ในมือ คุณจะก้าวข้ามไปเป็นนักลงทุนตัวจริงได้ ผมเลยตัดสินใจถ่ายทอดวิชานี้ ใช้เวลาเขียน 3 เดือน กว่าจะกลั่นออกมาทั้ง 9 บท พร้อมประสบการณ์ที่สอดแทรกเข้าไปให้คุณเห็นภาพชัดขึ้น ในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ค่าวิชาเพียง 199 บาท ไม่ใช่เพราะมันไม่มีค่า แต่ว่าผมเข้าใจดีว่าวันที่คุณไม่มีความรู้อะไรเลย มันเจ็บปวดและสิ้นหวังแค่ไหน แบ่งๆกันไปทำครับ คุณทำได้สำเร็จก็ไม่ต้องตอบแทนอะไรผมอีก ขอแค่คุณเอาความรู้ไปต่อยอดชีวิตให้ดีขึ้น นั่นแหละคือคำตอบแทนที่มีค่าที่สุดสำหรับผมแล้ว ทักที่ไลน์ใต้โพสต์ หรือข้อความมาได้ครับ ผมรอตอบข้อความนะครับ ผมรอ